สวัสดีค่ะ SP Family พรพรมากับเมนู ต้มส้มปลาแป้นค่ะ ก็ต้ม เป็นน้ำส้มโตนดนะคะ แล้วก็ใส่ตะไคร้กระเทียมหอมแดงแล้วก็ขมิ้น นี่พอน้ำส้มเดือดแล้วเราก็เติมน้ำลงไปค่ะ เครื่องปรุงก็จะมีน้ำตาลทราย มีเกลือ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นผงปรุงรสค่ะ ก็ปรุงรสกันง่ายๆ เล็กน้อยแค่นี้ค่ะ พอน้ำเดือดดีแล้วเราก็เอาเครื่องปรุงลงไปค่ะ แล้วก็คนเครื่องปรุงให้ละลายเพื่อที่จะ พอเดือดอีกรอบหนึ่งเราก็ชิมรสชาติดูนะคะ พอรสชาติได้ที่แล้วน้ำ รอให้เดือดพล่านแบบนี้ค่ะ พอเดือดเต็มที่แล้วก็เอาปลาแป้นที่เราทำไว้เรียบร้อย เอาลงไปเลยค่ะ เป็นเมนูที่ทำง่ายๆค่ะ เอาปลาใส่ลงไปหมดแล้วก็เนี่ยค่ะ กดๆให้ ไม่คนนะคะ แค่กดๆ แล้วก็เอาฝาหม้อปิดไว้ค่ะ รอให้เขาเดือดอีกทีหนึ่งก็ประมาณ 3 นาที 5 นาทีค่ะ นี่เป็นปลาที่สุกเร็วมาก เราเช็คดูว่าปลาเราสุกหรือยังก็ เนี่ยค่ะ ถ้าเขาสุกแล้วตาเขาจะเป็นสีขาว เดี๋ยวตักให้ดู ประมาณนี้ค่ะ นี่ก็คือเสร็จแล้ว เป็นรสชาติออกเปรี้ยวๆ แล้วก็หวานเล็กน้อย กับต้มส้มปลาแป้นนะคะ นี่มีอีกอย่างหนึ่งวันนี้ที่ทำให้พ่อกับแม่กินก็คือ แกงหัวมันขี้หนูนี่ก็คือหัวมันขี้หนูที่พ่อปลูกเองค่ะ ก็ทำแกงกับกุ้งเป็นทำแกงส้มนะคะ มีแกงส้มแล้วก็อีกอย่างก็เป็นมะระผัดไข่ใส่กุ้งค่ะ ส่วนในชามนี้ไม่ได้ทำนะคะ อันนี้คือพ่อเขาซื้อมาจากตลาด เขาเรียกว่ายำหัวตาล หรือทางสงขลาที่บ้านเรียกยำหัวโหนดค่ะ ยำหัวตาลนะคะ ก็คลิปวิดีโอนี้ก็จบไว้เท่านี้นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนะคะ สวัสดีค่ะ